วันนี้นะครับเราจะมาคุยในหัวข้อขยายธุรกิจเตรียมความพร้อมสำหรับเข้าปี สองพันยี่สิบสาม กันนะครับว่าแต่ละธุรกิจมีแนวโน้มยังไงกันบ้างนะครับในจากที่เคยไปเจอลูกค้ามาแล้วกันนะครับ โอเคเริ่มกันเลยตัวผมเองนะครับก็ไม่ใช่ตัวผู้ประกอบการโดยตรงที่เราทำเกี่ยวกับพวกหมูพวกอาหารอะไรต่างๆแต่ว่าเราอะได้ประสบการณ์นะครับได้คำแนะนำการบอกเล่าจากลูกค้าพอเวลาที่เราจะไปหาลูกค้าหรือจะไปแก้โจทย์ในการที่ทำห้องเย็นสักห้องให้ลูกค้าเนี่ยก็จะต้องพูดคุยกันก่อนนะครับว่าความต้องการเขาเป็นยังไงสิ่งที่เขาอยากได้คืออะไรเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แนวโน้มของหลายๆธุรกิจมารวมๆกันมันก็เลยกลายเป็นว่าเออแต่ละช่วงแต่ละฤดูแต่ละไตรมาสความต้องการก็ไม่เหมือนกันเลยทีนี้ในปีหน้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่ผู้ประกอบการจะเตรียมความพร้อมกันค่อนข้างเยอะธุรกิจที่ค่อนข้างเตรียมความพร้อมก็คือโซนอีสานนะครับเรื่องการกินการอะไรเนี่ยก็เริ่มมีการติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะเพื่อทำการสต็อกเป็นศูนย์กระจายสินค้าเป็นที่กระจายสินค้าให้กับระเบียงเศรษฐกิจเพราะว่าตัวห้องเย็นของเราเนี่ยต้องบอกว่ามันมีหลายกลุ่มนักธุรกิจไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกค้าส่งหรือโรงงานอุตสาหกรรมหรือผู้เพาะเลี้ยงเพาะปลูกอะไรก็ตามทุกคนใช้ห้องเย็นหมดเลยแต่ว่าในโซนอีสานเนี่ยที่ผมเห็นได้อย่างชัดเลยเนี่ยจะมีผู้ประกอบการขนาดใหญ่ที่เข้ามาติดต่อที่จะทำห้องเย็นร้อยตันห้าร้อยตันพันตันอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเติบโตค่อนข้างเยอะทีนี้มันก็เลยทำให้การขยายตัวจะไปในตรงนั้นซะเยอะเพราะว่ารถไฟลาวจีนตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็เตรียมความพร้อมกันแล้วก็การกลับถิ่นฐานจากแหล่งท่องเที่ยวนะครับช่วงโควิดเนี่ยคนก็ตกงานก็กลับบ้านกันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยอีสานเนี่ยค่อนข้างเป็นประชากรเยอะแล้วเมื่อกลับบ้านแล้วใครที่มีอาชีพมีธุรกิจเริ่มขายเริ่มทำธุรกิจของตัวเองได้ก็จะไม่กลับไปเป็นลูกจ้างละสมสมมุติยกตัวอย่างเป็นพนักงานอยู่ทางใต้ทำโรงแรมทำอะไรอย่างนี้อยู่วันดีคืนดีโควิดนะครับก็กลับบ้านทางภาคอีสานแล้วก็เริ่มทำธุรกิจพอทำธุรกิจไปได้ก็จะไม่กลับมาละเพราะฉะนั้นก็คนกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างเยอะก็เลยกลายเป็นว่าเออทำให้อีสานนะตอนนี้ค่อนข้างเติบโตแล้วก็ติดกับลาวแล้วก็ออกเวียดนามได้ออกจีนได้นะครับก็อันนี้ก็คือแนวโน้มการเติบโตค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ธุรกิจประเภทพวกไอศครีมก็จะมาช่วงหน้าร้อนก่อนหน้าร้อนเนี่ยก็จะเริ่มเตรียมตัวกันแล้วก็จะมีแฟรนไชส์ต่างๆมาติดต่อเขาก็จะมา contact ก่อนเป็นตัวแทนจังหวัดนี้เป็นตัวแทนภูมิภาคนี้เนี่ยก็จะมาติดต่อพอติดต่อเสร็จแล้วก็ทำแบบทำอะไรให้แล้วก็ไปก่อนถึงหน้าเทศกาลก่อนหน้าร้อนอย่างณณตอนนี้เดือนสิงหาเริ่มเริ่มจะทำกันละพอทำเสร็จจริงๆก็เริ่มปลายปีก็เริ่ม run เริ่มขายเริ่มอะไรกันก็ช่วงปลายปีปีที่แล้วก็เหมือนกันลูปก็ประมาณนี้ และปีหน้าเห็นได้ข่าวว่าการส่งออกทุเรียนจีนจะค่อนข้างมีปัญหา ก็จะส่งผลให้ทุเรียนไทยส่งออกได้ลำบาก พอส่งออกได้ลำบาก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลผลิตที่ออกเนี่ย <coughs> ต้องหาที่เก็บก็คงหนีไม่พ้นห้องเย็น หลายๆคนก็ให้ความกังวลว่าเอ้ยทุเรียนฉันปลูกมาต้องเยอะอะไรเงี้ย ก็ได้ข่าวมา แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าถึงตอนนั้นจริงๆเนี่ยราคาทุเรียนมันจะตกจริงๆเหมือนที่เราคาดการไว้หรือเปล่า มันจะมีทางออกไปทางไหนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ หมวดหมู่อาหารทะเลนะครับ ทางใต้ก็เริ่มเริ่มเริ่มที่จะเริ่มที่จะ มีความกระเตื้องขึ้น เพราะว่าหลังจากโควิดเนี่ยคนก็เริ่มจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้น แล้วก็ทางใต้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ทะเลมันจะมีอยู่สองฝั่ง ฝั่งอ่าวไทยกับฝั่งอันดามัน ถ้าฝั่งหนึ่งเปิดอีกฝั่งหนึ่งจะปิด มันก็เลยทำให้จับของทะเลจับสัตว์ทะเลได้ แล้วก็บางทีในฝั่งที่ปิดเนี่ยยังมีความต้องการยังมีคนไปซื้อของตรงนั้นอยู่ ก็ทำการโยกย้ายมาฝั่งที่ปิด ก็สลับกันไประหว่างอ่าวไทยกับอันดามันเนี่ยแหละครับ แล้วก็ส่งขึ้นไปทางภาคอีสานภาคเหนือ ส่งออกลาวออกอะไรก็อันนี้ก็ว่ากันไป อีกอย่างคือกัญชานะครับ กัญชาก็เริ่มมีคนที่เขาควบคุมการปลูก ควบคุมการเพาะปลูกเพาะเลี้ยง เมล็ดพันธุ์อะไรพวกนี้เข้ามามากขึ้น ไม่ไม่ว่ากัญชาเนี่ยมีหลายหลายแขนงมาก ไม่ว่าจะเป็นคนที่เก็บเมล็ดปลูกตัวต้นกัญชาในพื้นที่ปิดแล้วก็แปรรูปแล้วเอามาทำเป็นผลผลิตทำการเก็บควบคุมอุณหภูมิควบคุมความชื้นก็ก็ใช้ห้องเย็นใช้ทั้งห้องลายผลิตห้องเก็บห้องเย็นพวกนี้ใช้เหมือนกันนะครับมะนาวนะครับพืชผลทางการเกษตรทุกชนิดก็ถ้ามันมามีมาจิ้นหรือมีกำไรมากพอเนี่ยคุ้มกับการเก็บแล้วก็ช่วงช่วงที่ราคาต่ำกับราคาสูงเนี่ยห่างกันมากเนี่ยการลงทุนห้องเย็นก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับก็ทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่ที่เราอยู่ใกล้ใกล้ชิดกับธุรกิจไหนหรือธุรกิจส่งออกนี่เดี๋ยวถ้าเลยโควิดไปแต่ละประเทศเปิดการส่งออกก็จะกลับคืนมาละประมาณนี้อันนี้คือภาพรวมๆที่ที่เรามองว่าเฮ้ยมันมันในในวิกฤตมันก็มีโอกาสถ้าเราเตรียมความพร้อมก็คงจะประมาณนี้นะครับในในธุรกิจภาพรวมๆนะครับสำหรับ สองพันยี่สิบสาม เนาะที่กำลังจะมาถึงก็คิดว่าถ้าเตรียมความพร้อมได้ก็น่าจะเป็นโอกาสของใครหลายๆคนที่จะทำให้โตได้แบบก้าวกระโดดเลยด้วยคลิปหน้าเจอกันเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ